ค่ะ
ปีนี้เนี่ยสถิติอุบัติเหตุ 7 วันอันตรายนี้น่าสนใจ
เป็นยังไงคะคุณ
เพราะว่ามีสถิติที่ถือได้ว่าการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยนะครับไม่ได้มาจากเรื่องของการเมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างจะกวดขันกันเยอะแล้วก็มีการยึดรถไปหลายพันคันแล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้เนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดสูงสุดเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องของการขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยสิคุณ
อื ม
นะฮะซึ่งนายกก็บ่นเมื่อวานนี้ตอนนี้เป็นยังไงถนนดีขึ้นคนก็ขับเร็วขึ้นนะครับโดยยอดรวมอุบัติเหตุสะสมนะครับในวันสุดท้ายช่วง
ค่ะ ค่ะ อืม
7 วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วถึง 367 รายบาดเจ็บรวม 3,342 รายครับศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2550 โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปสถิติอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตรายนะครับ 29 ธันวาคมจนถึงเมื่อวานนี้ 4 มกราคม โดยสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะครับเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียว เป็นวันสุดท้าย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 340 ครั้งมีผู้เสียชีวิต 52 รายบาดเจ็บ 367 คนอันนี้น่าสนใจว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยนะของเมื่อวานก็คือเรื่องของการขับรถเร็วเกินกำหนดคุณถึงร้อยละ
ค่ะ
33.53 และรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดร้อยละ 80.23 สรุปนะครับรวม 7 วันเกิดอุบัติเหตุสะสมรวม 3,919 ครั้งเสียชีวิตสะสม 478 รายบาดเจ็บสะสม 4,128 รายสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับถ้ารวมทั้ง 7 วันแล้วก็ยังคงเป็นการเมาสุราและขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคืออุดรธานีและเชียงใหม่ 152 ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดคือชลบุรี 33 รายจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคืออุดรธานีและเชียงใหม่ 164 คนส่วนจังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตยอดตายเป็นศูนย์มี 4 จังหวัดคือแม่ฮ่องสอนยะลาระนองและสตูลครับ